วันนี้นะคะป้าทุนดี เตรียมตัวจะไปต่างประเทศอ่ะก็เลยเอากระเป๋าใบที่จะหิ้วขึ้นเครื่อง มาให้น้องฉัตรค่ะ ฉัตรมงคลนะคะร้านตัดเย็บเครื่องหนังอ่ะตรงข้ามกับ ปั๊มปตท.ท้าวอู่ทองนะ อ่ะตอนนี้เขากำลังเช็ค ว่าจะมีวิธี เปิดอย่างไรนะคะ ร้านนี้เขาทำได้ทุกอย่างจริงอ่ะ แล้วป้าทุนดีก็จะรอเดี๋ยว อ่ะทีนี้เขาไม่หวงวิชานะ แต่จริงๆสมัยเนี้ยคนที่ใฝ่รู้นะก็ดูใน YouTube ได้นะ แต่ฉัตรไม่หวงอยู่แล้วล่ะฉัตรบอกมาเลย ใครอยากเป็นก็มา เนี่ยค่ะเป็นขั้นตอนการไข เอาซากเดิมออก เห็นไหมช่างธรรมะทแมงดีไหมหน้าตาหล่ออีกต่างหากเลยเบื่อเบื่อ เนี่ยค่ะไวไหม แต่จะบอกว่าเอามาให้ช่างฉัตรทำแต่ค่ะอย่าไปซื้อเองเลยมันลำบากนะมันต้องวัดขนาดให้พอดีกับกระเป๋าอ่ะ ซื้อมาบางทีอ่ะไม่ได้อย่างใจอ่ะ
ส่งลูก
เนี่ยค่ะดูสิความไวความไวของช่าง เขาก็จะเอาของเดิมมาวัดขนาดกี่เซนพี่ฉัตร
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
อ่า แต่วงในอยู่ที่ยี่สิบครับ
โอเค
ครับผมครับพี่
เอาเลย อ่ะตอนนี้ระหว่างที่ช่างไปหาของนะป้าก็ซุกซนดูของน่ารักน่ารักไปก่อนนะ ดูกระเป๋าใบนี้สิ น่ารักไหมเนี่ยเอาไว้ใส่โทรศัพท์นะ ถ้าสนใจก็มานะมีสีที่ คลาสสิกอะ น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ เอ่อร้อยเข้าไปในเข็มขัดค่ะ นักกอล์ฟควรจะมีสักคนละใบนะเอาไว้ใส่ทีอ่ะ อ้าวขายนักกอล์ฟก็ได้ นักกอล์ฟค้ามานะมาซื้อนะ เนี่ยเขาติดป้ายไว้สองร้อยห้าสิบนะแต่มันก็ทำยากๆซับซ้อนนะ ใครมีฝีมือก็มาต่อพี่ฉัตรเอาเองนะ มีหลายสีนะถ้าจะสั่งอ่ะแต่จริงๆแล้ว พวกเราเล่นกอล์ฟเราก็ใช้เข็มขัดหนังนะก็ไม่ เอ่อระหว่างดำกับน้ำตาลอ่ะไม่ต่างไปจากนี้ใบนี้ก็จะพอดีเลยค่ะอุ้ยเพิ่งเห็นเนี่ยพี่ฉัตรแอบไว้ตั้งเมื่อไหร่เนี่ย เอาละค่ะ เห็นไหม เอ่อ ช่างหน้าตาดีไหม เขาเขินเล็กน้อย เขาเขินครูเล็กน้อย
ก็จะประกอบ
แล้วก็ประกอบเข้าไป มีเพื่อนป้าทุนดีหลายคนเลยล่ะ บอกว่า กำลังมองหาช่างที่เปลี่ยนหูกระเป๋าอะที่ไหน ป้าก็บอกมาเลยมาเลยที่นี่ วันนี้ป้ามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างใบหนึ่งก่อน ใช้เวลารอไม่ถึงยี่สิบนาทีอ่ะ เนี่ยแล้วก็ไขกลับเข้าไปอย่างเดิมนะ เดี๋ยวป้าไปดูอีก เนี่ยค่ะ มันไม่ยากแต่เราทำไม่ได้อะเครื่องมือเราไม่พร้อม และอย่างหนึ่งผู้หญิงอะมาเสียเงินซะดีๆ คิดราคาย่อมเยานะ มาติดต่อกันเอาเองว่าจะ เอ่อ เท่าไหร่ค่าบริการพร้อมทั้งอุปกรณ์ด้วยนะ พี่ฉัตรบอกเรื่องเล็กๆ รองเท้ายักษ์พี่ฉัตรยังทำได้เลยเดี๋ยวป้าไปถ่ายรองเท้ายักษ์ให้ดู จริงๆอ่ะพี่ฉัตรเนี่ยเขามีงานอื่นนะ แต่เขาเลือกแล้วมาเป็นช่าง ตัดเย็บเครื่องหนังทั้งรองเท้าหมวกกระเป๋า แล้วก็ออกแบบเพลินไปเลยอ่ะใครอยากได้อะไรก็มาสั่งเอานะคะ ราคาป้าทุนดีการันตีว่ากันเอง ไม่ใช่ราคากันให้นะ กันเองเลยแหละ เห็นไหมคล่องไหม <laughs> ไม่อยากจะเชื่อใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีเสร็จแล้ว ที่จริงป้ามีกระเป๋าหลายใบนะ แต่ใบเนี้ยใบโปรด เขาเบาอ่ะ
นะครับ
เสร็จแล้วเหรอพี่ฉัตร
นะครับเดี๋ยวแกะ
ฮะ
มีแกะออกตรงนี้
อะไร
ปิด
อ๋อ
ปิดกันน็อตมันคลายแต่ไม่คลายหรอก
กันน็อตคลายเห็นไหมความละเอียดของช่างนะคะ ถามว่าพี่ฉัตรหาอะไรอ่ะเขาบอกว่า
คือมันจะเป็นสัญลักษณ์ของร้านเราว่าทำจากร้านเรา
โอเคอ่ะพี่ฉัตรพูดดังๆหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของร้านเรานะครับว่าเราได้ซ่อมที่นี่มาทำมาซ่อมที่นี่นะครับผม
จ้ะ แล้วก็รับประกันนะ รับประกันเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นะของพวกเนี้ย
รับประกันตลอด
ถ้าอยู่ไปถูก ถ้าไปโดนเขาโยนน่ะก็ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะ
ครับมันก็แล้วแต่
เนี่ยเขาก็เอากาวหนังไก่นะ ปิดทับน็อตไม่ให้ไม่ให้คลาย ใช่ไหม
ครับผม
ครูพูดถูกป่ะเนี่ย
ถูกครับผม
อืม เก่งจริงเมื่อกี้ลืมนับเวลานะ ติ๊กตอก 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 ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ
ครับผมประมาณนั้นครับ
อืม ร้านพี่ฉัตรเปิดวันไหนมั่ง
เปิดทุกวันครับผมถ้าว่าไม่ได้ไปส่งของที่ไหนนะครับ
ฮะ
อ่าเปิด
อ่ะบอกเบอร์โทรศัพท์พี่ฉัตร
อ่าศูนย์แปดเจ็ดครับหนึ่งห้าห้าเจ็ดสองห้าศูนย์ครับผม
แล้วตอนนี้ยังไปขายริมแม่น้ำอยู่ไหมอ่ะควยกี้
อ่าตอนนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ขายแล้วนะ
อยู่ที่นี่ที่เดียวครับผม
ทำที่นี่ที่เดียวแน่นอนกว่านะ
ครับผม
อ่า สนใจมานะ ถ้ามาไม่ถูก ถามป้าทุนดีค่ะ